ที่จุดสตาร์ทหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลนาบ่อคำ นายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดงานและปล่อยตัวการแข่งขัน จักรยานเสือภูเขาทางเรียบใจเกินร้อย และการแข่งขันจักรยานปั่นเพื่อชีวิต Sport Tourism Bike for All ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สนามที่สาม ซึ่งมีการจัดแข่งขันในระหว่างวันที่ ห้าถึงหก สิงหาคม ณ จังหวัดกำแพงเพชร จัดโดยสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับจังหวัดกำแพงเพชร องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และองค์การบริหารส่วนตำบลนาบ่อคำ สำหรับการแข่งขันเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม มีพิธีเปิดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบ โดยมีพลเรือตรีพรหมเมธอติแพทย์ อุปนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย นางปวีณวรรณ นินกำแหง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกำแพงเพชร นายสุภวัฒน์สมหานวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาบ่อคำ นายสุภชัยศรีงาม นายกสมาคมกีฬาจักรยานชากังราวจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้แทนจากบริษัทปตท.สผ.สยามจำกัด ขณะเดียวกันมีกิจกรรมคนแกร่งรักสุขปั่นเพื่อสุขภาพ โดยมีนักปั่นจักรยานจากชมรมต่างๆ นักเรียนนักศึกษาและประชาชนในจังหวัดกำแพงเพชรเข้าร่วมปั่น พร้อมกันนี้นายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้จัดอาหารเช้ามาให้บริการกับนักปั่น และบริษัทเฉาก๊วยชากังราวตราเพชรจำกัด ได้จัดเฉาก๊วยรสชาติต่างๆ มาแจกฟรีในงานอีกด้วย กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ร่วมกับจังหวัดนครสวรรค์และหน่วยงานภาคีเครือข่ายด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่า สิบเอ็ด องค์กร จัดงานวันเสือโคร่งโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดหลัก Move Forward to Sustainable Tiger Conservation ก้าวสู่การอนุรักษ์เสือโคร่งอย่างยั่งยืน ณ ศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดงาน นายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กล่าวรายงาน และนายชยันสิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ให้การต้อนรับ ซึ่งภายในงานได้มีการจัดนิทรรศการด้านการอนุรักษ์เสือโคร่งของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ตลอดจนเป้าหมายการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการแห่งชาติ เพื่ออนุรักษ์เสือโคร่งฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบเจ็ด โดยมีเป้าหมายในการเพิ่มประชากรเสือโคร่งในธรรมชาติเพิ่มขึ้น ฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งและเหยื่อในพื้นที่เป้าหมาย พร้อมกับการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อนำประเทศไทยสู่การเป็นผู้นำในการอนุรักษ์เสือโคร่งในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทั้งนี้มีการเสวนาและแสดงวิสัยทัศน์โดยนายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนายชยันสิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ผู้แทนจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่า ผู้แทนภาควิชาการจากสถานศึกษา และตัวแทนภาคประชาชน โดยในวันเสือโคร่งโลกปีนี้ นายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กล่าวว่าเนื่องจากวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันเสือโคร่งโลก กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จึงได้จัดงานวันเสือโคร่งโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น ซึ่งจากการประเมินประชากรเสือโคร่งในธรรมชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบเสือโคร่งจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตัว เพิ่มขึ้นจากสถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สำรวจพบ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ตัว โดยอาศัยเทคนิคการประเมินเฉพาะทาง และการจำแนกลายที่ได้จากกล้องดักถ่ายแบบอัตโนมัติ ซึ่งติดตั้งไว้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย จุด ในพื้นที่อนุรักษ์ ยี่สิบแปด แห่ง จากการศึกษาวิจัยพบว่าพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ห้วยขาแข้ง เป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นที่สุด คือ หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตัว ในส่วนของพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่าตะวันตกตอนเหนือ ได้แก่อุทยานแห่งชาติแม่วง ขึ้นไปจนถึงอุทยานแห่งชาติคลองลาน อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดตาก สามารถบันทึกภาพเสือโคร่งได้จำนวน สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ตัว เป็นดัชนีวัดความสมบูรณ์ของผืนป่า และความเหมาะสมของการเป็นถิ่นอาศัยของเสือโคร่งได้เป็นอย่างดี
การตอนนี้เป็นยังไงครับ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณจังหวัดนครสวรรค์นะฮะที่ร่วมกับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่จัด งานวันกิจกรรมวันเสือโคร่งโลกขึ้นมานะครับ ก็อยากจะเรียนว่าวันนี้สถานการณ์เสือโคร่งเราก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับในเรื่องของการดูแล ในการดูแลและก็จำนวนตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับในส่วนของกระทรวงทรัพย์นโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ท่านวรวุฒิศิลปอาชาเนี่ยเราไม่ได้มองเฉพาะเสือโคร่ง เรามองภาพใหญ่ของการดูแลเรื่องของพื้นป่า เพราะเราเราต้องมองว่าพื้นป่าเนี่ยหรือว่าป่าเนี่ยก็เป็นที่อาศัยของสรรพสัตว์ ทั้งหลายเนี่ยเพราะนั้นเราต้องดูแลพื้นที่ป่าให้มีความสมบูรณ์ การแก้ปัญหาเรื่องของการไฟป่าอะไรต่างๆนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือปัญหาที่การจะดูแล สัตว์ต่างๆด้วยรวมถึงเสือโคร่งด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มันก็จะเกี่ยวโยงกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยซึ่งตรงนี้มันร้อนมันแรงเพราะฉะนั้นเราก็เป็นห่วงนะในปีที่ถึงเนี่ยแล้วก็กำชับเจ้าหน้าที่ในการดูแลในพื้นที่นะครับในการลาดตระเวนในการดูแลแล้วก็ ที่สำคัญสุดก็ต้องทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนเพราะว่าผมคิดว่า แนวทางการแก้ไขปัญหาเนี่ยหัวใจสำคัญคือต้องร่วมกันทุกฝ่ายไม่ว่าของภาครัฐประชาชนท้องถิ่นท้องที่ต้องต้องต้องร่วมกันในการแก้ปัญหา ถ้าไม่ขาดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องต้องร่วมกันเพราะฉะนั้นการจะยกระดับเป็นระดับอาเซียนนะ เป็นไปได้เพราะว่าประเทศไทยเราถือว่าเป็นผู้นำในการดูแลเรื่องของเสือโคร่งนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเรามีศูนย์ฝึกอะไรต่างๆซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสมัยแต่ผมเป็นอธิบดีเนี่ยเราจะเป็นยกระดับที่ห้วยขาแข้งนะเป็นระดับแบบอาเซียนเป็น regional center สำหรับการดูแลเรื่องของเสือโคร่งเลยนะเพราะฉะนั้น เรื่องของการดูแลระดับอาเซียนเนี่ยเราเราเราคิดว่าเราทำได้ครับ
ครับอีกหนึ่งประเด็นก็จะมีชาวบ้านบางส่วนที่เขาอาจจะเป็นห่วงว่า เขาเห็นจากกรณีของช้างป่า
ครับ
ถ้าเราอนุรักษ์แล้วก็ควบคุมประชากรถ้ามันมากเกินไปไหมตรงนี้เราจะควบคุมยังไง
ก็ก็อันนี้คือสิ่งที่ผมได้พูดบนเวทีว่าวันนี้ วันนี้เรากำลังดูเรื่องการอนุรักษ์และการดูแลอย่างเต็มที่ วันนี้เรามีตัวอย่าง ที่เป็นปัญหาระดับชาติคือเรื่องของสัตว์ป่าที่ออกมารบกวนพี่น้องประชาชนเช่นช้างนะฮะซึ่งอันนี้ก็ต้องมีระดับชาติเข้ามาดูแลเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องดูเหมือนกัน นะมันต้องมีความสมดุลนะเพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญสุดคือ หัวใจของการดูแลสัตว์ก็คือต้องมีพื้นที่เขา เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนื่องจากว่าคอริดอร์หรือว่าความเชื่อมโยงของป่าเนี่ยมันค่อนข้างหายไปการบุกรุกพื้นที่อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน ถ้าเราแก้ได้นะผมคิดว่าเรื่องของการดูแลสัตว์แต่ละประเภทคงไม่น่ามีปัญหาเขาต้องมีพื้นที่ที่อยู่ ลองย้อนกลับไปอดีตนะฮะเมื่อเราป่าเราเยอะไงเพราะนั้นมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร วันนี้คนบุกรุกเข้าไปเนี่ยเพราะฉะนั้นการกระทบกระทั่งเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เป็นแนวทางที่กระทรวงทรัพย์ต้องไปดูเหมือนกันการเพิ่มพื้นที่อาหารเพิ่มพื้นที่แหล่งต่างๆในสัตว์ในให้ในป่าเนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานทำให้สัตว์เขาอยู่ในป่าเขาได้ไม่ต้องมารบกวนคนข้างนอกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองควบคู่กันไปครับครับ